เดินทางมาถึงคู่ชิงแล้ว โคราชอยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนนิสิตเก่าจุฬาอยู่มุมขวามือ ออกตัวก่อนโดยการเตะลูกพร้อม ผู้ตัดสินในวันนี้ได้แก่อาจารย์ทวีพันธ์ประยงหอม ทำหน้าที่ในครั้งนี้ เจ็ดสองเจ็ดเช่นเดียวเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง เดี๋ยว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  อ๋อเมื่อกี้มันมันลงไปแข่งกับเขาด้วยเหรอสมน้ำหน้ามึงทำหน้าที่สองประเภทอะ
ไอ้ต้นอ้อยต้นอ้อย
ไอ้ต้นอ้อยเนี่ยเหรอ เต็มที่ต้นอ้อยต้นอ้อยเต็มที่
ลูกศิษย์พีเคปั้นมา
ไอ้ต้นกล้วยต้นอ้อย ดูทรงมันน่าจะต้นโปงว่ะใหญ่ชิบหาย ต้นไผ่ต้นไผ่อะไรอะ มันเล่นทีมอะไรเมื่อกี้เนี่ย คชาเล่นคชาฮันเตอร์เหรอ โธ่ อยากเล่นก็อยากเล่นนี่พอกับ อี โอ ดี ผมเลยเมื่อกี้ลงไปหมายเลข น่าจะหมายเลขห้าหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละ เห็นลักบี้แล้วมัน อยู่ไม่ได้ฮะต้องลงไปโดนนวดโดนไปโดน tackle ซะหน่อยถึงนอนหลับพวกนักรักบี้เนี่ย เอาโคราชมาแล้วครับหมายเลขหนึ่ง สำหรับโคราชนี้ก็ได้รับสปอนเซอร์สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ ขออนุญาตประกาศชื่อ ให้กับท่านที่สนับสนุนรักบี้ของโคราชครับ นิสิตเก่าจุฬาอยู่ในเสื้อสีชมพู น้ำเงินนะครับ โคราชได้ลูกโทษ นี่ฮะนิสิตเก่าจุฬาเดินทางมาในครั้งนี้ นะ ลูกโทษอย่างเนี้ยท่านผู้ชมสังเกตเถอะ ขอสกรรมทุกทีม เพื่อดึงกองหน้าของจุฬาเข้ามาอยู่ในสกรรมห้าคน ที่เหลือในสนามก็ ออกลายวัดกัน ทั้งสีดำและสีชมพู เนี่ย นิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์ เข้าไม่ได้ฮะสถาบันนี้เพราะว่าลงกรณ์ โอ้โหถูกจับ โดนหนักเลย ลูกโทษแท็บเล่นนะ จุฬาใจถึงแท็บเล่นส่งให้หมายเลขยี่สิบเก้าหรือเปล่า โอ้โหเต็มเต็มดอกฮะโคราชรออยู่หมายเลขสิบห้ากำลังออกมาปลีกตัวมาแล้วอ้าวไอ้นี่ขโมยจากทางด้านซ้ายมือหลอกโคราชขาอ่อน ใช่พี่วินกูเปล่าวะน่ะไม่ใช่นะ ไม่น่าใช่ฮะ ได้หนึ่งทายครับ
Fala, fala que gosta de mim, eu falo que gosto também. Tenta acreditar, mas não confio em mais ninguém.
Não dá pra rolar assim, bebê, e o que eu posso fazer? Adoro uma briga e a culpa é sempre minha. Fala que me ama é cedo demais, pra mim tanto faz. Eu gosto de você sentando, de te ver sentando, de te ver me dando, me dando, sentando.
แต่เข้าระหว่างเสาทั้งสองและได้ คะแนนอีกสองคะแนน
Fala que me ama é cedo demais, pra mim tanto faz.
ขยับขึ้นนำเจ็ดจุด ต่อศูนย์
Eu gosto de você sentando. Fala que me ama é cedo demais, pra mim tanto faz.
โอ้ คู่นี้ จบคู่นี้ยังมีอีกสองคู่ครับ นึกๆไปก็ใจหาย วันเวลาใกล้ลิเกจะปิดฉากละ อีกสองคู่จะเป็นการชิงชนะเลิศในระดับต่างๆเช่นเดียวกัน วันเวลาไม่เคยคอยใครครับตอนนี้ สองวันเต็มๆครับณสนามแห่งนี้กำลังสร้างเป็นรักครับตอนนี้ แข่งกันมานับคะแนนกันมาโคจรมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วเอาแล้วโคราชไม่ยอมฮะนิสิตเก่าจุฬาจะทำยังไงฮะตอนนี้มีสัญญาณนกหวีดยาวอีกครั้งหนึ่งครับทำโทษ tackle แล้วให้ปล่อยผู้ที่ถูก tackle ก่อนนะครับสัญญาณเป็นลูกโทษให้กับทางด้านโคราชเฮ้ยใช่ด้วยเว้ยหมายเลขสิบสองพี่วินผมจริงๆเลยอ่ะโคราชอ้าวขอสกรรมฮะนี่มาสกรรมโชว์ทางด้านประธานหน่อยอาจารย์สมชายอยากเห็นมาสกรรมตรงนี้เอากันชัดๆนี่ฮะน่ารักทั้งสองทีมแม่สุดยอดดึงกองหน้ามาเลยห้าคนมาอยู่ในสกรรมให้หมดสามจังหวะเหมือนกันโอเคไม่ต้องอ้าไว้ก็ได้มาแล้วโอ้โหสเต็ปดีจริงครับพี่วินผมโอ้โหสุดยอดนะนี่เป็นโมนแล้วครับสั่งโมนแล้วดันแล้วไม่ออกฮะโดนโดนนิสิตเก่าจุฬาล็อกอยู่โมนลูกไม่ออกเลยพร้อมแล้วเนี่ยความน่ารักของสุรินทร์ซูเปอร์เทนนะ คนยกธงก็อยากเล่นคนเล่นก็อยากยกธง คนจัดก็อยากเป็นโค้ช นะฮะ น้องเจนกูกระโดดไปเป็นโค้ชแล้วเนี่ยคนจัด <laughs> เหลือ เหลือแต่ทีมกู้ภัยผมเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอีกสักหน้าที่หนึ่งตอนนี้นั่งหลับละไปกินกาแฟก่อนไหม หากาแฟดำกินก่อนในห้องอ่ะ เอา นิสิตเก่าจุฬา นิสิตเก่าจุฬาโคราชโคราช โคราชบ้านเองทำไง วางทายเลยครับอาจารย์ทวีพันธ์พุทธศิลป์ คืนนี้ได้ข่าวจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะฮะ ขับรถจะหลับนะฮะ สบายตัวละ ไม่เป็นไรครับจากสุรินทร์เข้ากรุงเทพแค่ปากทาง โอ้เตะสวยครับเท้าซ้ายด้วยฮะ วางเต็มแข้งเข้าไประหว่างเสาทั้งสองและข้ามคาน มาเริ่มกันใหม่ สิบสี่จุดต่อศูนย์ โดยทางด้านนิสิตเก่าจุฬา โคราชไม่โคราชไม่ย่อท้อฮะเอาใหม่เอาใหม่ พลิกเกมใหม่พลิกเกมใหม่ให้กำลังใจฮะ
ขอเป็นกำลังตังได้ไหม
เริ่มเล่นครับ รับได้โคราชมองไกลให้ซ้าย หลุดขึ้นมาบวกเลยฮะทางด้านสีดำจาก โคราช เสียลูกโทษเลยฮะทางด้านนิสิตเก่าจุฬา ต้องถอยสิบเมตรนะฮะ อย่างเล่นต่อไปครับลูกโทษลูกนี้ จากลูกโทษลูกนี้การเตะออกนั้นยังจะได้สิทธิ์ในการเล่นอีกหนึ่งเพนะฮะหนึ่งเพนะฮะ ไม่ไม่ไม่หมดเวลานะครับเนื่องจากเป็นลูกโทษ ฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ระดับ นานาชาติก็จะรับทราบอยู่ว่าได้สิทธิ์จากลูกโทษแล้ว อะไรฮะขอดู ที เอ็ม โอ เหรอฮะ ฮะอาจารย์ทวีพันธ์ ส่งสัญญาณอะไร ที เอ็ม โอ เหรอ นู่นนะไปดูไลฟ์สดเอา อ๋อขอลูกโถ่เอ้ย นึกว่าขอดู ที เอ็ม โอ เออนึกว่าขอดูจอเนี่ยจอ scoreboard อยู่ข้างหน้าดูเอาเองอ่ะ พร้อมโคราชโยน ดอกนี้ last play ฮะ เอาลูกไปเข้ามือทางด้านนิสิตเก่าจุฬา พาบอลมาแล้วเป็นลูกโทษอีกครั้งหนึ่งเอาหมดเวลาไม่ได้ด้วยต้องเล่นต่อเล่นเร็วแล้วบวกแล้วโคราชบวกเข้ามา อย่างกระศึกชนช้างเลย กีฬาคนชนคนนะ ชนกันสดๆอย่างนี้ หลายคนถาม ทำไมเล่นกันดุเดือดอย่างนี้เนี่ยรักบี้ก็เป็นอย่างเงี้ยดูหมายเลขหนึ่งนี่ดูหมายเลขหนึ่งของโคราช พรรษารักบี้นี่ไปต่ำกว่าสามสิบห้าปีฮะท่านนี้ โอ้โห โอ้โห เสมอกันพี่วิน พี่วินเริ่มก่อน พักครับสองนาทีขอน้ำหน่อยให้พุทธศิลป์หน่อย เอาเอาน้ำไปถวายพระหน่อยแล้วนู่นนะพุทธศิลป์น่ะ ฮะ เห็นศีรษะไม่มีผมก็นึกว่าพระ
Fala que me ama é cedo demais pra mim, tanto faz.
คู่นี้ก็เป็นคู่ชิงครับเป็นคู่ชิง ชิงชนะเลิศ ดิวิชั่นสองครับ ไม่มีใครยอมใครแน่นอนเชื่อได้
Piquezinho do D J Lohan, é o piquezinho do Lohan. O D J Lohan, olha a coordenação.
กินน้ำกินท่ากันก่อนครับ ทั้งโคราชทั้งนิสิตเก่าจุฬา ดื่มไปเยอะดื่มไปเยอะ ลาดหัวลาดแขนหน่อยเย็นๆหน่อยสดชื่นหน่อย
Rolê comigo, na treta
ตามทันตามทัน
envolve.
แค่สองทายตามทัน เราเชื่อว่าท่านทำได้ฮะ เอาแล้วเล่นกีฬารักบี้ สวยๆหน่อยเอาสัญญาณนกหวีดดังพี่เลี้ยงลง มา พี่เลี้ยงออก ใครเขาอนุญาตคุณพี่เก่งเขาไม่มีใครอนุญาตคุณหรอก คุณจะหนีไปเป็นโค้ชอย่างเดียวไม่ได้หรอก ขนาดคนยกธงผมยังเล่นเลยไม่เห็นเหรอ อี โอ ดี คุณเนี่ย พร้อมโคราชเริ่มก่อนฮะ เดี๋ยวไปปลุกบูทอนขึ้นมาฮะปีหน้า บูทอนสาบสูญไม่ได้ โอ้ย คนมีของอย่าแกล้งกันนะ ไม่น่าเชื่อเห็นอย่างนี้ ลูกลักบี้ตกใส่กลางศีรษะแล้วออกไป โอ้ เต็มเต็มฮะโดนเต็มเต็ม เอาโคราชสีดำ เอ ไอ เอ โยน พร้อมแล้ว ดูการโยนของโคราชครับพร้อมแล้ว ล่าแกล้งมาจะกระโดดไม่กระโดดนะ Tackle แล้วไม่ปลีกตัวนี่โดนทันทีเลยนะ ระดับเจ็ดคนเอาแล้วหมายเลขหนึ่ง บอกแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าพรรษา ในกีฬารักบี้คนนี้ ไปอีกแล้วพี่วินผมส่งออกโอ้โห สุดยอด โอ้เสือไม่ทิ้งลายจริงๆฮะการส่งลูกแบบนี้ กำลังแขนแกดีทีเดียวฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะส่งลูกข้ามไปอย่างนี้แล้วรับบอลได้ด้วย ในเวลาเดียวกัน โดนอีกสิบเมตรฮะ เอาเก้าอี้หน่อยแล้ว start time แล้วใบเหลืองกดเวลาให้แล้วพอคือคือใบเหลืองนี่จะบอกว่า พอผู้ตัดสินชูใบเหลืองเนี่ยเวลาที่ข้อมือผมเนี่ยจะเดินทันที เวลาจะสตาร์ทตอนที่เวลาจะเดินตอนที่ชูใบเหลืองสองนาทีฮะ นี่ตรงที่อาจารย์เสื้อสีเหลืองเอาเก้าอี้ไปวางไว้ เราเรียกว่า sin bin นะ sin bin แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนั่งพักก่อนพี่ หมายเลขสามของนิสิตเก่าจุฬา เหลือเก้าตัวอ่ะเล่นเล่นได้ครับ สองนาทีแป๊บหนึ่ง sin bin นะ หมายเลขเจ็ดนะส่งให้พี่วินทำไงฮะพี่วิน ส่งปีขวาเลยฮะหวังจะทะลุนิสิตเก่าจุฬาเข้าไปทำคะแนน ตามมาทำได้หรือไม่ฮะโคราชออกบอลมาทางด้านหลังเนี้ยแนวซ้ายมือรับบอลได้เข้าสแตมป์ทันทีเลย ยอมให้จับฮะนี่เรียกว่าพีชีพกับลูกรักบี้ โดนจับโดนจับนิสิตเก่า ดูการได้เปรียบ ยังเล่นอยู่ครับสิบเอ็ดส่งให้กับหมายเลขสิบสองหลอกหลอก โอ้โหแล้วก็ให้ปีกฮะ ทำคะแนนห้าคะแนน ได้แล้วเรียบร้อย จากการวางทายครับ ตามมาห้าจุดต่อสิบสี่ สินบินครบเวลาครับ ใบเหลืองเวลาครบแล้วเข้าได้กรรมการให้เข้าได้ครับหมายเลขสาม ไปไปครบแล้วสิบต่อสิบ เอาอีกหนึ่งทาย เอาแล้วโคราชนิสิตเก่าจุฬา เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาเริ่มได้เอาละครับ เวลายังมี เวลายังเหลือ เล่นต่อไปครับ ถ้วยดิวิชั่นจะเป็นของใคร ระหว่างนิสิตเก่าจุฬากับโคราช แลกกันแล้วตอนนี้ นี่ฮะต้องปีกตัวออกมาเอาลูกออกทางด้าน นิสิตเก่าจุฬา พาขึ้นมาโคราชไม่ยอมฮะเอาแล้วครับไม่รู้ว่าสดบทเก๋าหรือเก๋าบทเก๋ากันแน่ดูกันให้ดีฮะสองทีมนี้ อ๋ออ๋อน่าจะเป็นเขาเรียก accidental หรือเปล่าฮะอาอาจารย์ทวีพันธ์ สกรรมให้ทางด้านสีดำครับ เข้ามาเล่นในแดนของนิสิตเก่าจุฬาบริเวณเส้น ยี่สิบสอง เมตร จะไปถึงเขตประตูหรือไม่ มาชมให้กำลังใจทั้งสองทีมครับท่านผู้ชมตอนนี้แดดก็ล่ม ว่าเป็นใจจริงๆสำหรับบรรยากาศที่สุรินทร์นี่ แดดล่มลมตก ไฟสปอตไลท์ไม่ต้องเปิดครับ ยังมองเห็นกันอยู่ตอนนี้ สกรรมนี้เป็นของทางด้านสีดำจากโคราช เอ ไอ เอ สปอนเซอร์ส่งเข้าประกวด มาแล้ว ออกมาแล้ว เข้ามือพี่วินโอ้โหลูกนี้ไม่มีปัญหาตกบ้านลอยปะเบะเอียด มีการถอดเสื้อเห็นซี่โครงในงานนี้ ออกด้านข้างครับออกด้านข้างเอาแล้ว ขอเล่นเร็วเลยครับแท็บแล้ว เล่นแล้วส่งให้หมายเลขสามของทางด้าน สีดำ ของทางด้านโคราชยังดูการได้เปรียบ ผู้ตัดสินหยุดเวลาอีกแล้วครับให้ใบเหลืองเอาเวลาเดินแล้วใบ นาฬิกาผมจับแล้วครับใบเหลือง เป็นลูกโทษของทางด้านโคราชครับ เฮ้ย ขอสกรรมครับ พี่เก่งจับนะ โคราชใส่บอลเข้าสกรรมครับมาในแดงของทางด้านนิสิตเก่าจุฬาแล้วส่งให้ไปแล้วหมายเลขเจ็ดของทางด้านสีดำจากเอเอพีวีจะไปหมายเลขสิบสองส่งปีเจ้าโอ้โหทะลุมาถึงหมายเลขสิบห้า จากซ้ายไปตั้งลายขวา แล้ววิ่งขึ้นมานิสิตเก่าจุฬาไม่ยอมจับทันทีแท็กเกิลคนที่มีบอลแล้วพาบอลขึ้นไป เป็นลูกโทษให้กับนิสิตเก่าจุฬาครับ ขอบคุณครับพี่ดีดี้ลงไปแล้วพีซีโอ เวลาหยุด นี่นั่งหลับเดี๋ยว
หลังแหวนเลย อย่าเพลินอย่าเพลิน
นี่ครับแม่การจัดสุรินทร์ซูเปอร์เทนนี่ ถือว่าได้มาตรฐานนะฮะ เรามีพีซีโอถึงสองท่านดีระดับ โปรไฟล์เอเชีย
มาดูอาการบาดเจ็บ
ไปดังซะแล้วเอา พูดน้ำไหลไฟดับเลยเว้ยกู เดี๋ยวอะไรไปทับอ่ะ อ่าดังละดังละ คือ <laughs> ต้องบรรยายเรื่อยๆใช่ไหม หยุดไม่ได้ <laughs> หยุดแล้วมันขาด คือคือรักบี้เนี่ยหนึ่งจะแข่งขันได้ต้องมี ทีมแพทย์ ในสนาม ถ้าไม่มีทีมแพทย์กติกาบอกไว้เลยนะว่าไม่อนุญาตให้แข่งขันไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น และปัจจุบันนี้ก็ต้องมีทีม พี ซี โอ ที่ดูแลอาการบาดเจ็บเบื้องต้น ของนักกีฬาเพื่อ ความปลอดภัยของนักกีฬาหรือว่า safety นั่นเอง ฉะนั้น ตอนนี้ทุกๆทัวร์นาเมนต์ทุกๆแมตช์การแข่งขันนั้น ครับอ้าวซินบินพร้อมยืนรอข้างสนามได้เลยพี่เก่งพาไปโคราชมาเร็ว ต่อไป หลอก หลอกส่งให้ โคราชพาบอลมา เรียกเพื่อนขึ้นมาต่อลายแล้วตอนนี้สีดำจาก เป็นลูกโทเอาซินบินลงซินบินลง ครบเวลาแล้ว เล่นเล่นอย่าเตะออกอย่าเตะออกอย่าเตะออกเล่น ไอ้ขัดใจจริงๆเลย อยากดูอ่ะ ชนะครับ นิสิต